โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง โคกจองเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต เจ็ด เป็นสถาบันการศึกษา เพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้เจริญงอกงาม ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า เป็นพลเมืองดี มีทักษะแสวงหาความรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ชั้นระดับอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ตามที่งานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ฝ่ายกิจการนักเรียน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง โคกตองเจริญ กำหนดให้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่องการเยี่ยมบ้านนักเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความสัมพันธ์ และความเข้าใจที่ดีระหว่างผู้ปกครอง ครู และโรงเรียน เพื่อรับทราบข้อเท็จจริง สภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน สำรวจความพร้อมด้านการเรียน และติดตามช่วยเหลือนักเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา จากการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนจำนวน สองร้อยยี่สิบสี่ คนพบว่า นักเรียนส่วนใหญ่อยู่ในสภาพครอบครัวที่อบอุ่น มีนักเรียนบางส่วนที่เสี่ยงต่อการมีปัญหา ครูประจำชั้นได้ติดตามอย่างใกล้ชิด สำหรับปัญหาที่พบจากการเยี่ยมบ้านมี สาม ประการดังนี้ ประการที่ หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจ พบว่ามีบางครอบครัวที่ยังขาดแคลนทุนทรัพย์ในการศึกษา ประการที่ สอง ด้านการเรียน และประการสุดท้ายด้านสุขภาพ เมื่อได้ข้อมูลมาแล้ว โรงเรียนได้จัดทำสารสนเทศ รายงานการเยี่ยมบ้าน เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับการช่วยเหลือนักเรียนที่เดือดร้อนได้อย่างทันท่วงที โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง โคกตองเจริญ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีความพร้อม ทางด้านร่างกาย จิตใจ เศรษฐกิจ และการเรียน ทั้งนี้ด้วยได้รับความร่วมมือจากคณะครู ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆด้วยดีเสมอมา จึงได้มีการพัฒนาคน พัฒนาตน พัฒนางาน และนำไปสู่การพัฒนาชาติสืบไป สวัสดีค่ะ